สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวทันกระแสไทย-ลาว
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องการเมืองเพื่อนบ้านที่น่าสนใจมากๆนะครับมาคุยกัน คือสถานการณ์ในสปปลาวตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แล้วก็มีชื่อของบุคคลที่แบบว่าน่าสนใจมากๆโผล่ขึ้นมาเงียบๆแต่ดูทรงพลังนะครับ ท่านชัยสมพรพรหมวิหาร ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากเนื้อหาวิดีโอใน YouTube ช่อง Laos Times เลยครับเขาวิเคราะห์เกมอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นนี้โดยเฉพาะ ภาพรวมตอนนี้คือลาวกำลังเจอโจทย์ใหญ่เรื่องเศรษฐกิจเลยนะครับ
ค่ะ หนักหน่วงทีเดียว
ทั้งเงินเฟ้อ ค่าเงินกีบเนี่ยอ่อนลงไปเยอะมากเลย แล้วก็หนี้สาธารณะก็สูงขึ้น
อืม
สถานการณ์แบบนี้มันก็สร้างแรงกดดันให้รัฐบาลปัจจุบันของท่านสนทรายศรีพันดอน นายกคนปัจจุบันไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
จนกระทั่งเริ่มมีเสียงจากภายในพรรคประชาชนปฏิวัติลาวหรือพบปลซึ่งเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวนะครับ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงผู้นำกันแล้ว
ค่ะ ก็เริ่มมีกระแสออกมา
ทีนี้ตัวละครที่เราต้องจับตาดูในการวิเคราะห์ครั้งนี้ มีหลักๆก็คือ ท่านสอนไซศรีพันดอน นายกคนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
อีกท่านคือท่านเฉลิมชัยกมสิทธิ์ที่หลายคนมองว่าเป็นเหมือนคลื่นลูกใหม่
อ๋อค่ะ
มีแนวคิดอยากจะเปิดเศรษฐกิจ แล้วก็ดูจะมีสัมพันธ์ที่ดีกับต่างประเทศด้วย
ค่ะค่ะ
และคนสำคัญที่เราจะโฟกัสเป็นพิเศษวันนี้ คือท่านชัยสมพรพรหมวิหารที่ถูกมองเป็นตัวละครลับในเกมนี้เลย
อืม น่าสนใจมากค่ะชื่อนี้
เอาละครับ เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กัน เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในการเมืองลาว แล้วบทบาทอิทธิพลจริง ๆ ของท่านชัยสมพรนี้คืออะไรกันแน่
ค่ะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ มันมีความหมายยังไงกับสปปลาวบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ คือสถานการณ์ที่กดดันรัฐบาลลาวอยู่ตอนนี้ อย่างที่บอกไปปัญหาเศรษฐกิจนี่หนักหน่วงจริง ๆ ครับ เงินเฟ้อสูง ค่าเงินกีบอ่อนยวบหนี้เยอะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็ทบชีวิตคนลาวโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ มันกระทบปากท้องเลยนะคะ
มันก็ไม่แปลกที่จะเกิดความไม่พอใจ แล้วก็กลายเป็นแรงกดดันให้เกิดการเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงจากภายในพรรคพปปลเองด้วย
จริงค่ะ ความกดดันมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขนะคะ แต่มันสะท้อนรอยร้าวลึกๆ หรือความเห็นต่างภายในพรรคเองด้วย คือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคเดียว แต่ก็มีกลุ่มก้อนความคิดที่หลากหลายนะคะ
ครับ
บวกกับความรู้สึกของประชาชนที่เดือดร้อน มันเลยเกิดแรงผลักจากภายใน โดยเฉพาะจากกลุ่มที่เราอาจจะเรียกว่าเทคโนแครตนะคะ
อ๋อกลุ่มผู้เชี่ยวชาญในพรรค
ใช่ค่ะ กลุ่มคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในพรรคที่อาจจะมองว่าแนวทางเศรษฐกิจหรือนโยบายต่างประเทศแบบเดิมๆ มันไม่พอแล้ว ต้องหาทางใหม่ๆ เพื่อพาประเทศเดินหน้าต่อ
ซึ่งนั่นก็ทำให้ชื่อของท่านเฉลิมชัยกรรมสิทธิ์โดดเด่นขึ้นมา
ค่ะ
ในฐานะผู้ท้าชิง หรืออย่างน้อยก็เป็นตัวแทนของฝ่ายที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ ก็ถูกจับตามองขึ้นมา
โปรไฟล์ของท่านก็น่าสนใจ คือเป็นคนรุ่นใหม่กว่า มีภาพลักษณ์ว่าแนวคิดเศรษฐกิจเปิดกว้าง อยากจะดึงการลงทุน
อืม
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับต่างประเทศ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านอย่างไทย เวียดนาม หรือแม้แต่จีน รวมถึงนักลงทุนอื่น ๆ ด้วย
ค่ะ ดูเป็นสายนานาชาติ
ใช่ครับ กลุ่มที่อยากเห็นการปฏิรูปในพรรคก็เลยมองว่าท่านเฉลิมชัยนี่แหละคือความหวัง
อืม
ที่จะช่วยลดการพึ่งพิงเศรษฐกิจแบบเดิมๆ แล้วก็เปิดรับอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น
แต่ว่านะคะ เส้นทางของท่านเฉลิมชัยก็ไม่ง่ายเลยค่ะ ความท้าทายใหญ่คือ ท่านอาจจะยังไม่ได้มีฐานเสียงที่แข็งแรงพอในกลุ่มอำนาจเดิม
อ๋อครับ กลุ่มเก่าแก่เนี่ยพรรค
ใช่ค่ะ หรือกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าอนุรักษ์นิยมภายในพรรคกลุ่มนี้ยังเชื่อมั่นในแนวทางดั้งเดิม แล้วก็มีอิทธิพลสูงอยู่
ครับผม ตรงจุดนี้เองค่ะ ที่ทำให้บทบาทของคนที่สามารถเป็นสะพานเชื่อม อย่างท่านชัยสมพรพรหมวิหารมันสำคัญขึ้นมาอย่างมากเลยครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก ท่านชัยสมพรพรหมวิหารนี่คือใครกันแน่ คนนอกอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่ในวงการเมืองชั้นนำของลาวนี่ท่านถือเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ เป็นนักการเมืองอาวุโสคร่ำวอดมานานด้านนโยบายเศรษฐกิจให้รัฐบาลมาหลายชุดแล้ว
ค่ะ จุดเด่นของท่านเลยคือความสามารถในการประสานงาน เชื่อมเครือข่ายได้เก่งมากๆ
อืม
ทั้งฝ่ายบริหารในพรรคทั้งฝ่ายกองทัพ ว่ากันว่าท่านเก่งเรื่องการสร้างสมดุลอำนาจระหว่างกลุ่มต่างๆ นะคะ
โห ไม่ธรรมดา
จนคนวงในเรียกกันว่าผู้อยู่เบื้องหลังม่านตัวจริงเลยค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังม่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่ทำให้บทบาทของท่านชัยสมพรพิเศษมากๆ คือท่านได้รับความไว้วางใจจากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ทั้งสองฝั่งเลยเหรอครับ
ค่ะ ทั้งกลุ่มที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยม ยึดโยงกับแนวทางผู้นำรุ่นก่อนๆ และกลุ่มเทคโนแครตที่มองหาแนวทางใหม่ๆ กลุ่มหลังนี้มองว่าท่านเข้าใจเศรษฐกิจสมัยใหม่ เข้าใจกลไกตลาด
อ๋อ ครับผม
ท่านเลยกลายเป็นเหมือนจุดสมดุลของพรรคไปเลย
เข้าใจได้เลยครับ
เครือข่ายที่ท่านสร้างมาก็ไม่ใช่แค่วันสองวันนะคะ แต่มาจากการทำงานยาวนาน อย่างตอนวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียปี 40 ท่านก็มีส่วนร่วมวางแผนฟื้นฟู
โห ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ หรือการผลักดันให้เราเปิดตลาดพลังงาน โครงสร้างพื้นฐาน เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้าน
ครับ
สไตล์การทำงานของท่านคือเงียบๆ ไม่ค่อยออกสื่อ แต่กลับมีบทบาทในการตัดสินใจนโยบายสำคัญสำคัญตลอด
อืม
โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล มักจะได้ยินชื่อท่านในฐานะที่ปรึกษา หรืออยู่ในคณะทำงานเฉพาะกิจที่ดูเรื่องละเอียดอ่อน
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เช่นงบประมาณ หรือการเจรจาเศรษฐกิจสำคัญสำคัญกับต่างประเทศนะคะ
ครับผม
มีข้อมูลด้วยนะคะว่าท่านมีอิทธิพลผ่านคนใกล้ชิดในกระทรวงหลักๆ อย่างกระทรวงการเงินที่คุมงบประมาณ แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าที่ดูแลเรื่องการลงทุน การค้าโดยตรงเลย
โห เครือข่ายแน่นจริง ๆ ครับ แล้วท่านชัยสมพรมาจับมือกับท่านเฉลิมชัยได้ยังไงครับ มีข้อมูลจากแหล่งข่าวในเวียงจันทร์เขาบอกว่าการพูดคุยกันของสองท่านนี้เริ่มจริงจังมากขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วเลยนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รัฐบาลท่านสอนสายกำลังเจอแรงกดดันเรื่องเศรษฐกิจหนักๆพอดีเลย
ค่ะ จังหวะพอดี
มีรายงานจากวงในด้วยว่ามีการนัดคุยกันหลายครั้งในที่ส่วนตัว เพื่อวางเหมือนวางดีลทางการเมืองบางอย่าง
วางเกมกันอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ
ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ ข่าวการจับมือกันแบบเงียบๆนี้แหละที่สร้างแรงกระเพื่อมในพรรคพปปลพอสมควรเลย
ครับ มันต้องมีคลื่นใต้น้ำแน่
ใช่ค่ะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้น ฝ่ายท่านสนไส้ศรีพันดอนนายกคนปัจจุบันก็ต้องเคลื่อนไหว เริ่มมีการตรวจสอบข้อมูล มีข่าวลือเรื่องการปรับครม.เพื่อดึงคนของตัวเองเข้ามาคุมเกมมากขึ้น
ๆอ๋อ ต้องดึงอำนาจกลับมา
ค่ะ ขณะที่ฝ่ายท่านเฉลิมชัยเองก็คงต้องเร่งหาเสียงสนับสนุนจากแกนนำคนสำคัญในพรรค
ครับผม
โดยเฉพาะจากแขวงทางใต้ พวกแขวงจำปาสักสวรรณเขต ที่เป็นฐานเศรษฐกิจสำคัญ มีโรงไฟฟ้า มีโครงการลงทุนใหญ่
พื้นที่สำคัญเลยนะครับนั่น
ๆ ใช่ค่ะ มันเลยเห็นภาพการแบ่งขั้วชัดขึ้น ฝ่ายหนึ่งคือท่านสนไส้ที่อาจจะเน้นเรื่องความต่อเนื่อง ความมั่นคง
ครับ แนวทางเดิม
อีกฝ่ายคือท่านเฉลิมชัยที่มีท่านชัยสมพรหนุนหลัง ชูประเด็นเรื่องการปฏิรูป
น่าสนใจนะ
ค่ะ
คือไม่ออกหน้าแต่ส่งอิทธิพลผ่านเครือข่ายคนในกระทรวงหลักๆ อย่างที่คุยกัน การเงิน อุตสาหกรรม และการค้า
ค่ะ
และเครือข่ายทางเศรษฐกิจของท่านนี่ดูจะแข็งแรงมาก โดยเฉพาะเรื่องพลังงาน ซึ่งสำคัญกับลาวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นรายได้หลักเลย ท่านมีบทบาทในโครงการเชื่อมโยงไฟฟ้ากับไทย กับเวียดนาม พวกนี้ขึ้นแหล่งรายได้สำคัญเลย แล้วก็มีอย่างเรื่องคมนาคมการธนาคารอีก
ค่ะ
มีรายงานด้วยว่าท่านเป็นเหมือนที่ปรึกษาให้กลุ่มทุนใหญ่ๆ ในแขวงจำปาสักสวรรณเขต
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งพลังงานและโลจิสติกส์จริง
ค่ะ ประเด็นเรื่องเครือข่ายเศรษฐกิจนี่เชื่อมโยงกับสิ่งที่อาจเรียกว่ายุทธศาสตร์สามเหลี่ยมเศรษฐกิจของท่านชัยสมพรได้เลยนะคะ
ๆ สามเหลี่ยมเศรษฐกิจยังไงครับ
ก็คือความพยายามรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านสำคัญ 3 ประเทศ คือไทย เวียดนาม และจีนให้สมดุลนะคะ
อ๋อ ต้อง balance ทั้ง 3 ประเทศ
ซับซ้อน
ครับ
การเอนไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปอาจจะเสียเปรียบได้ การรักษาสมดุลแบบนี้ช่วยให้ลาวยังมีไพ่ในมือ มีอำนาจต่อรอง
เข้าใจเลยครับ เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ
ดังนั้นการที่ท่านชัยสมพรอาจจะเลือกหนุนท่านเฉลิมชัย มันอาจจะไม่ใช่แค่การเลือกข้างทางการเมืองนะคะ แต่มันคือการเลือกแนวทางการบริหารประเทศแบบใหม่ ที่ท่านอาจจะเชื่อว่าจะเปิดประตูให้ลาวเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจที่เปิดกว้างมากขึ้น
เป็นการมองไปข้างหน้า
ซึ่งก็อาจจะสอดคล้องกับภาพที่ท่านอยากเห็นลาวที่ทันสมัยขึ้น แต่ยังคงมีเสถียรภาพอยู่ เป็นเหมือนการจับมือเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อฟื้นความเชื่อมั่นทั้งต่อพรรคและต่อเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการเลี่ยงความขัดแย้งรุนแรงภายในพรรคด้วย ถ้าหากปล่อยให้สถานการณ์มันเดินไปสู่จุดแตกหัก
ครับผม แล้วฝั่งท่านสนทรายศรีพันดอนเขารับมือยังไงบ้างครับตอนนี้ เราก็เห็นภาพท่านออกสื่อ ลงพื้นที่ต่างแขวงบ่อยขึ้นนะครับ ไปเยี่ยมโครงการพบปะชาวบ้าน
ค่ะค่ะ เห็นตามข่าวอยู่
อันนี้ก็เหมือนการกลับไปใช้จุดแข็งเดิม คือภาพลักษณ์ผู้นำติดดิน ใกล้ชิดประชาชน
ใช่ค่ะ นั่นคือภาพหน้าฉาก แต่เบื้องหลังเกมการเมืองก็เข้มข้นนะคะ
อืม
มีการเรียกประชุมภายในพรรคหลายรอบ เพื่อประเมินสถานการณ์ วางเกมรับมือ
ครับ
มีข่าวลือเรื่องปรับครม.อย่างที่บอก เพื่อลดทอนอิทธิพลของกลุ่มที่หนุนท่านเฉลิมชัย แล้วก็มีการตั้งคณะทำงานมาดูเรื่องนโยบาย เพื่อประเมินว่าท่านชัยสมพร มีอิทธิพลในกระทรวงต่างๆ มากน้อยแค่ไหน
ตรวจสอบกันเลย
หรือแม้กระทั่งติดตามความเคลื่อนไหวทางการเงินของบริษัทเอกชนบางแห่ง ที่เชื่อว่าใกล้ชิดกับเครือข่ายของท่าน
โห ลงลึกเลยนะครับ
ที่น่าสนใจมากคือ มีความพยายามผลักดันแนวทางใหม่ในพรรคที่จะจำกัดบทบาทของที่ปรึกษาที่ไม่ได้มีตำแหน่งทางการ
อ๋อ อันนี้เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ท่านชัยสุมพรเลยหรือเปล่าครับ
หลายคนก็ตีความอย่างนั้นค่ะ ว่านี่คือการพยายามสกัดอิทธิพลของท่านชัยสมพรโดยตรง ถึงจะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตาม
ครับ
การต่อสู้มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมนะคะ มันลามไปถึงโลกออนไลน์ในลาวด้วย
จริงเหรอครับโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ แม้สื่อหลักจะยังคุมได้ แต่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเริ่มเห็นการแสดงความเห็นต่าง การสะท้อนความแตกแยกแบบที่ไม่ค่อยเห็นมาก่อน
อืม บรรยากาศคงตึงเครียดน่าดู
ค่ะ บรรยากาศในเวียงจันทร์ตอนนี้เลยอบอวลไปด้วยข่าวลือ การคาดเดาต่างๆ นานาเลยค่ะ
ฟังดูแล้วสปปลาวกำลังอยู่บนทางแพร่งสำคัญจริง ๆ นะครับเนี่ย
ค่ะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลย
การปรากฏตัวของท่านชัยสมพรพรหมวิหาร ในฐานะผู้เล่นหลักแบบนี้ มันฉายภาพให้เห็นเลยว่า การเมืองลาวมีความซับซ้อน มีพลวัตอำนาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเยอะมากจริงๆ
ค่ะ
ท่านกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจจะชี้ขาดได้เลยว่า ใครจะได้เป็นนายกคนต่อไป
ถูกต้องเลยค่ะ แกนกลางของเรื่องนี้คือการหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างการรักษาเสถียรภาพแบบเดิมๆที่คุ้นเคย กับความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลง ปฏิรูป เพื่อรับมือกับปัญหาและความท้าทายใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
การประชุมคณะกรรมการกลางพรรคพบปลครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนี้แหละค่ะ ที่ทุกคนจับตามอง เพราะน่าจะเป็นเวทีตัดสินใจสำคัญ
ต้องรอดูผลการประชุมนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยชี้ขาดว่าใครจะชนะมันซับซ้อนนะคะ ทั้งฐานเสียงในพรรคเอง การคุมเสียงในคณะกรรมการกลาง การได้แรงหนุนจากแขวงหรือจังหวัดสำคัญสำคัญที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจ
ครับ
การมีเครือข่ายทุนสนับสนุน มีกลุ่มเทคโนแครตให้การยอมรับ แล้วถึงแม้การเมืองลาวจะไม่ได้เปิดกว้างมาก แต่การยอมรับจากประชาชน หรือภาพลักษณ์สาธารณะ ก็ยังเป็นปัจจัยทางอ้อมที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ก็ยังมีผลอยู่
ในเกมแบบนี้ท่านชัยสมพรยังดูเป็นคนคุมจังหวัดอยู่ เป็นทั้งคนเชื่อมและคนถ่วงดุล
ครับ
การหนุนท่านเฉลิมชัยก็ดูเป็นการเดินหมากที่คิดมาแล้ว เพื่อเปิดทางปฏิรูปนโยบาย แต่ก็ยังรักษาอิทธิพลตัวเอง และเลี่ยงความขัดแย้งแรงๆ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าฝ่ายท่านสนไซเองก็ยังมีแต้มต่อนะคะ ทั้งเรื่องความมั่นคง ประสบการณ์ และการกุมกลไกหลักของรัฐและพรรคเอาไว้ด้วย
ก็ยังเป็นต่อในบางแง่มุม
ใช่ค่ะ ยังมีอำนาจในมืออยู่
ทั้งเรื่องทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจจะเปิดเสรีมากขึ้นแค่ไหน จะวางตำแหน่งตัวเองยังไงในความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งจีน ไทย เวียดนาม
อืม ประเด็นใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็เรื่องความสามัคคีภายในพรรคพปปลเองด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ไม่ว่าใครจะชนะ ใครจะได้เป็นผู้นำคนต่อไป คำถามที่น่าคิดตามไปคือ แล้วประเทศลาวในเวอร์ชั่นต่อไปจะเป็นแบบไหน
นั่นสิคะ
มันชวนให้คิดต่อไปอีกว่า หรือจริง ๆ แล้วในประเทศอื่น ๆ ที่ดูเหมือนการเมืองนิ่ง ๆ สงบ ๆ อาจจะมีพลังที่มองไม่เห็น หรือผู้เล่นในเงาแบบท่านชัยสมพรกำลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังเหมือนกันหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ